ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมพบกันอีกครั้งนะครับที่นี่นะครับ ร้านสหไทยปอปลานะครับที่ราชพฤกษ์
ใช่ค่ะ
นนทบุรีใกล้วัดคงคาใกล้เวสเกตใกล้อะไรอีกหนู
ใกล้กับห้างพลัสมอลห้างใกล้กับซอยวัดพระเงินนะคะแล้วก็จากรถตรงเกือกม้าลงมา
ครับ
แล้วก็ไม่นิดเดียวถึงเลย
นิดเดียวถึงเลยตรงนี้เขาเรียกว่าเขต
ถนนกาญจนาภิเษก
ถนน
บางม่วง
กาญจนาภิเษกบางม่วงนะครับบางม่วงแล้วก็ใกล้บางบัวทองใกล้บางใหญ่ใกล้ทุกอย่างเลยที่นนทบุรีนะครับสามารถมาที่นี่กันได้วันนี้เป็นรอบที่2ที่เข้ามาเยี่ยมน้องกีต้านะครับข้าวปลาหมดก็เอาข้าวปลามาเสิร์ฟกันนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่นะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นน้องสาวที่เป็นนักขายมือทองนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
มือทอง
ขอบพระคุณน้องกีต้ามากๆเลยนะครับถุงก็สีทองด้วยนะหนู
อ๋อโอเค
มาครั้งก่อนเนี่ย
สีทอง
ปลา เพิ่งนำมานะครับเพิ่งนำมาลงที่บ่อ มาครั้งนี้น่าจะร่วมๆ10 วันแล้วเขาได้พักฟื้นแล้วน่าจะเริ่มกินอาหารได้นะครับเพราะนั้นเราจะมาเลี้ยงข้าวปลาด้วย RYK ด้วยกันที่สหไทยปอปลานะครับรบกวนน้องกีต้าครับช่วยหยิบอาหารเรามานะครับ
อันนี้มีที่แกะ
อันนี้แกะไว้แล้วนะครับอันนี้ตากล้องเราแอบกินเองไปบ้างแล้วนะครับมีพร่องไปหน่อยนึงนะครับ
<laughs> กินแล้วสวยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องกีต้าให้เลยครับ
อันนี้เม็ดอาหาร
เม็ดอาหารนะครับ
อันนี้ปลาขนาดประมาณ20เซน15เซนนะคะค้าๆกันไป
ขนาดประมาณ 20 เซนนะครับ
ค่ะ
บ่อนี้ผมว่าน้ำน่าจะประมาณแค่ไม่เกิน1 ตันเนาะ
ประมาณ ครึ่งหนึ่ง
ประมาณ500 ลิตรปลากี่ตัวหนู50ได้ไหมเนี่ย
<laughs> จ้ะได้จ้ะ
ปลาประมาณ50ตัวเนื่องจากว่าเป็นบ่อพักปลานะครับไม่ใช่บ่อเลี้ยง ถาวรระยะยาวเพราะนั้นแล้วอาจจะดูเหมือนปลาแน่นหน่อยแต่ว่าก็ เราก็เลี้ยงด้วยรูปแบบการ ให้ปริมาณอาหารที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้บ่อนู้นไปแล้วเป็นปลาคาร์ฟปลาซีคาร์ฟทั่วไปนะครับมาดูบ่อนี้นะครับอันนี้เป็นเขาเรียก butterfly นะครับเป็นตระกูลหางยาวนะครับอันนี้ผมจะขออนุญาตอันนี้ข้าวปลา YK นะครับเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากัน
เป็นเม็ดเอ็ม
เป็นขนาด M นะครับ โอ้ปลา กินกันอร่อยมากเลยนะครับ น่าอิจฉาปลา คือเราอยากให้เยอะกว่านี้แต่เกรงว่าระบบกรองเล็กๆอาจ จะต้อง balance เรื่องของ ปริมาณอาหารที่ให้ครับกินเก่งมากยิ่งให้ยิ่งกิน
ที่นี่กินเก่งมากเลย จริงๆมันกินได้ทุกยี่ห้อเลย
<laughs>
อันเนี้ยเพิ่งเอาเข้ามาได้ไม่กี่วันก็ให้ตัวนี้ก็กิน
ครับ ครับ ทีนี้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะไม่เท่ากัน ปลาบ่อนี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีโกโรโมะด้วยครับ โคฮากุ ฮิอุสริฮิอุสรินี่เยอะมากนะครับ มูคาชิ โอกอนซันเก้ ตันโจซันเก้ ปลาเยอะเหมือนกันนะครับ มีคินคาบูโตะด้วยครับ
ขายตัว200เองนะเนี่ย
ขายตัว 200 เองครับ แม่ค้าใจดีซื้อ
<laughs>
10 ตัวมีส่วนลดอีก มีส่วนลดด้วยนะครับ ที่สหไทยปอปลานะครับย่าน
สั่งได้นะเนี่ย วันเดียวส่งถึงบ้านเลย
ปลาด้วย
ปทุมธานีส่งได้ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพ
เนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการโพสต์เฟซในวันนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นโพสต์เนี่ย ถ้าใครโทรมาบอกว่าโทรมาจากโพสต์เนี่ยจะมีส่วนลดให้จากน้องกีตาร์นะครับ
ใช่ค่ะ
คลิปดีๆครับที่สหไทยปอปลานะครับ กาญจนาภิเษก
ค่ะถนนกาญจนาภิเษกเลยนนทบุรี
นนทบุรีใกล้วัดคงคานะครับใกล้เวสเกตนะครับ
ถ้าเลยจากเซ็นทรัลเวสเกตมาตรงซ้ายมือมาอย่างเดียวเลย
ครับ คลิปดีๆที่สหไทยปอปลานะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตาม ขอบพระคุณน้องกีตาร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ